ไม่ว่าจะเป็น weight นี้ หรือ weight นี้ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆกันครับ นี่คือคัน Ryoko Valkyrie หกฟุตสามท่อนเดียว คันกาไฟ ไกด์ฟูจิ resist ฟูจิ คันเรียวมากๆ แล้วก็เหนียวด้วยนะครับ ตัวนี้เนื้อ blank นะครับ เทียบกับนิ้วดูนะครับว่าเล็กจริงๆสำหรับ Valkyrie ของค่าย Ryoko ได้ดิ้นนะครับ จะเป็นแดงทอง blank ดำดูตัดสวยงามมากนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับ จะเป็นด้ามก๊อกแท้ resist ให้มาเป็นฟูจิด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อไม้ก๊อกเป็น puddle นะครับ แล้วมีก๊อกตรงท้ายแล้วก็มีโฟม อี วี เอ นะครับ เรียกได้ว่าคันเรียวนะครับ อันนี้คือกาไฟนะครับ อ่านะครับ จะเห็นนะครับความนะครับเบาของเขาตัว Valkyrie เนี่ยนะครับ ในความยาว หกฟุตสาม ท่อนเดียว จะมี สอง weight นั่นคือ weight แรกเนี่ย ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า slow เนี่ย แปดสิบ กรัม fast เนี่ย สามสิบ พวก เอส แอล เจ อ่ะตัวนี้ใช้ได้นะครับ หรือว่าจะแบกเหยื่อถ้าเป็น fast เนี่ย พวก cat jig อินซีเนี่ย น่าจะไปจนถึงประมาณ หกสิบ ก็ยังสวยๆสำหรับคันตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า อีก weight หนึ่งจะเป็น ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด slow เนี่ย หนึ่งร้อย กรัมนะครับ fast เนี่ย ห้าสิบ ตัวเนี้ยก็ไปจนถึง แปดสิบ ก็ยังได้ แนวท่อนะครับ กองหินนะครับ หลักแก๊สนะครับ สบายๆ ทั้งสอง weight เนี่ย ถือว่าใกล้เคียงกันก็เลือกใช้ตามความชอบได้เลยนะครับสำหรับตัว Valkyrie หกฟุตสาม ท่อนเดียว ความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็น หกฟุตสาม ไกด์เนี่ยนะครับ จะเป็นขาเดี่ยวแบบนี้ ไกด์ก็ให้มาเป็นฟูจิ เรียกได้ว่าดูใส่ไกด์มาให้อย่างดีเลยนะครับ หกฟุตสาม ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดห้า ไกด์จะเป็นขาเดี่ยวแบบนี้ที่ตัวแรกนะครับ แล้วก็จะไล่ลงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ tip top ก็สวย นี่ครับ tip top สวย ส่วน ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด เนี่ย ไกด์จะเป็น สาม ขาแบบนี้ที่ตัวแรกนะครับ ทรงไกด์เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับสำหรับ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด เนี่ย ไกด์จะเป็นแบบนี้ที่ตัวแรก สาม ขา แล้วก็ตัวรองลงมาตัวต่อๆไปก็จะเป็นขาเดี่ยว ซึ่ง weight ของ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดแปด เนี่ยมันจะแข็งกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็ทำออกมาให้แตกต่างกันกับการใช้งานนะครับสำหรับตัว Valkyrie นี่นะครับ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดแปด ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดห้า ไกด์ความเรียวของคันนะครับ เทียบกับด้ามนะครับ ปากกาให้ดูจะเห็นได้ว่ามองชัดขึ้น ดูนะครับว่าด้ามยังใหญ่กว่าตัวเนื้อ blank ของ Valkyrie เลยนะครับ นาๆน้องๆนะครับที่กำลังมองหาคัน light jig อ่าวไทยปากกองซากเรือจมนะครับหลักแก๊ส ตัวนี้นะครับได้ทั้งเริ่มต้นแล้วก็มือโปรก็ใช้ได้กับราคาย่อมเยาสองใบเทามีทอนนะครับสำหรับคัน Ryoko Valkyrie หกฟุตสาม spinning ตอนนี้มีสอง weight weight อื่นๆเนี่ยก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับสองใบเทามีทอนวันนี้เอามาทำ action ให้ดูนะครับแล้วก็รายละเอียดของตัว Valkyrie ให้กับนานาได้รับชมกันสนใจสั่งซื้อทักตีน้อยตกปลาครับ